sala chanel หากิน
ครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้มาเอาเห็ดปวกครับมื้อนี้ เบิ่งครับ โอ้ย หลายครับพี่น้อง เป็นแผงเลยครับพี่น้องหลาย นี่ครับพี่น้อง เกิดเพื่อพี่เบิดเป็นเป็นแผงไปเลยครับพี่น้อง นู่นครับพี่น้องออกไปห้องข้างนอกครับพี่น้อง
โอ้
เห็นไหมพี่น้อง
นี่พี่น้อง
เป็นแผงเนี่ยเนาะ
เขาจะสิเป็นสิกิน ดอกบานเนี่ยต้น
ผ่านจักหน่อยครับพี่น้อง ดวงดีอยู่พี่น้องมาพอพอดีหมู่หนึ่ง
มองเอาปีกายมันนั่นเขาจะเกิด ที่นั่นเขามามันนั่น ตรงนั้นเขามามันบ่ทันเกิดเนาะ โอ้ยขาดมาแล้วฮะ มีอีกบ่ล่ะ
โง่แห้งมาเลยพี่น้องเพิ่นอยู่อย่างนี้นำ
ทางไหนอีก
แม่งจังเลย
อืม ก็เกิด โอ้
บ่ได้ใส่เสียมดอก
โอ้ <laughs> มันคือเห็ดยากแท้ ป่าเด้อ ดึงเอาโหลดบ่ โอ้ดึงเอาโหลดก็ได้อยู่ตัวละ ป่าเด้อ
มันดอกน้อย หนึ่งรถอันตั้งไตก็ให้มันเป็นเสียไป ปีหน้ามันจะได้เกิด บ่ต้องบ่ต้องงัด
มัน มันด้านล่างสองก็ได้งาอยู่มันมันดึงบ่ขึ้นมันมัน
อืม เสียบเครื่องเครื่องหนึ่งอะพ่อไม่ต้องเอาขึ้นมาหลาย
อันนี้ไปทางนี้
ดีพ่อได้แกงอยู่พี่พี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังคะ
ปวกกิ๊กครับพี่น้อง
ปวกข้าวดอพริกข้าวดอบ่
นึกว่าปวกเขาดอ อันเดียวกันละมั้งกิ๊กกับเขาดอ แต่ว่าเขาว่าเขาดอมันก็คือจังดอกเง่าอยู่ครับพี่น้อง
บ่มันเกิดคนละยาม ดอกปวกข้าวดอเพิ่นเอิ้น
ขามันเง่าอยู่ไหม ใจเย็นนี่พี่น้องเอาเห็ดให้ผู้นึงงัด ใจห้อนไม่ได้ หักตั้งดอกเห็ด ตั้งดอกเห็ด
อ้าวที่ใส่อีกอ่ะ
นั่น
ใส่เขาบ่เห็น
นั่น
โอ้ ตาบ่ดีเนาะบ่ใจ <laughs> นี่บ่
อืม
มันเกิดใส่
พี่น้องเบิ่งอีกสัก เบิ่งอีกก้อนทางมีบ่ เก่ามันก็ออกมาทางพี่แหละพี่น้อง หมองมันเคยออกเนาะ โอ้พี่น้องเหยียบเปก็มีครับพี่น้อง เปเลย
เอาเบิ่งเขียนนี่เด้อ อะไร ไม่ใส่
ใช่ละ
ไม่โมวัน
อืม
นี่มันเห็ดปวกดอกเดียว
บ่แม่นเห็ดปวกดอกเดียวบ่
นะ เอา
ดอกงามแต่ ดอกเดียวอยู่ดอกดอกงามปานนี้
ฮะ เอามันคือบ่มีหลายดอก
เอา มันก็มีดอกเดียวเนาะ
เอามัน
เห็นได้กัน
ว่ามันเห็ดปวกจิกบ่
เออพี่น้องพอดอกเดียวกันนะ
มันอยู่ใส่ มันไม่มีบ่
เฮ็ดหยังกันน่ะ
เฮ้ย มาให้ขี้กระเดียน
นี่ดอกเดียวพี่น้อง นี่ดอกเดียวปะนะ ว่ามันแม่นแล้วปะนะ ตกใจเมิด
ปวกดอกเดียว เดี๋ยวไปก่อน
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้กลับบ้านแล้วบัดนี้ อืมเงียบแป้งครับพี่น้อง อืมพี่น้องเห็ดปวกบ่ได้เขาก็เอาเห็ดดินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ที่ดอกนึง
โอ้ดอกนี้ดอกง่ายพี่น้องเห็ดดิน ตื้มกัน โอ้งามอยู่พี่น้องงามอยู่ โอ้ คลิปนี้ก็ เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้อง
พอได้ป่น
กลับบ้านแล้วพอได้ปน
นี่เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหยัง
โอ้อันอันนี้มันเห็ดลิ้นจือครับพี่น้องแม่นบ่ เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดลิ้นจือโอ้ยงามครับพี่น้องเอ้ย ดอกงาม อ่ะมื้อนี้ก็ขอจบคลิปซ้ำนี้นะครับพี่น้อง
พอได้ป่นอยู่ดอก
ว่าได้ปนอยู่
เฮ็ดมันอืด
เอาละ
จ้า
นี่บ้านเฮามันก็บ่หลายปานใดเนาะ
สวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
กดไลค์กดสับตะไคร้เอ้ยสับสไครต์ให้ด้วยนะจุ๊บจุ๊บ